กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาอยู่ที่ศาลดอนปูตาของบ้านพระแก้วครับผมแต่ว่าได้มาเจอกับคุณแม่จอยพอดีครับเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเสียดายแห้งพอเที่ยงเอ้ยเพิ่นว่าพอเที่ยงบ่ไปหาว่าซั่นโอ้ยแม่มาบอก เอาตัวเลขมาให้สองตัวชัดๆเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่า บ่ได้ไปอีดีครับท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวเตี้ยลงไปหาแล้วบอกว่า แม่จอยเพิ่นบ่ได้ฝัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าแม่มาบอกอีกแล้วมาบอกต่องวดต่อวีคเลย เรื่องเล่าจะเป็นยังไงตัวเลขจะเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พน้อง ไปสอบถามจากปากแม่จอย ไปฟังจากปากแม่จอยพร้อมๆกันเลยครับผมไปผมแม่จอยเป็นนางถ่ายอยู่ผมครับผม สวัสดีครับแม่จอยสวัสดีครับพ่อแม่งวดนี่
จ้า ค่ะฝันต่ออีกเลย
ฝัน ฝันต่อวีคเลยแม่นบ่
ฝันฝันต่ออีกนี่
ฝันขึ้นของวันที่หนึ่งหรือฝันขึ้นวันที่สอง
วันที่สอง
วันที่สองอืมต่อวีคต่อวีคเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืมฝันวันที่สองฝันว่าไปเก็บบักเสียบต้นนั่นเพราะว่าต้นนั่นเพราะว่าเป็นของของพี่สาวพี่สาวผู้นั้นเพิ่นก็หนีไปแล้วเพิ่นหนีไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็มาพ้อกันมาเจอกันพอดีพี่สาวคนที่ว่าเพิ่นหนีนั่น
ค่ะแม่ ค่ะ
เพิ่นหนีไปแล้ว บ้านนี้บักเสียบเพิ่นนั่นก็ ตัวมันแตกมันผุนั่นโอ้ยม่วนนี่เดะเบิดอะใหญ่เอ้ยเว้ากับเพิ่นนะ
ครับ
เออตัวนี้มันผุเบิดอะเดียวลูกเดียวหนึ่งข้างนั้นเอื้อยสิเอาจักบาทข้อยสิให้เงินเจ้าอยู่เด้
โอ้เสียเงินให้เพิ่น
ค่ะฉันว่า
ที่บ่เอาซื่อๆ
ค่ะฉันจะเอาเงินให้เพิ่นเก็บแล้วสิเอาเงินให้เพิ่นโอ้ยข้อยสิเอาเงินให้เจ้า
อืม ครับ อืม
อัน ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ค่ะ แต่ว่าเขาว่าจังมาเว้ากันว่าเลขนี้มันต้องมีศูนย์อย่างอยู่เด้อเว้ากับหมู่อยู่เด้
ศูนย์ตรงยั่ง
ค่ะศูนย์นี่อย่าง
อืม
ค่ะ
เป็นหลักอยู่ศูนย์นี่ อืมบ่
แล้วก็ถามอีกแหน่ค่ะแม่ ที่ว่างวดที่แล้วแม่ฝันเข้า
เออว่าสิถามอยู่
ที่ว่าบ่ได้มาติดตามนี่แม่ แม่ฝันว่าจั่งใดนะคะ
ฝันว่าแม่เอาบักพร้าวมาให้ เอาบักพร้าวมาสองลูก
แม่ของคุณแม่
แม่นแม่ของคุณแม่นี่เพิ่นได้
ของแม่ของแม่จอยนี่ก็ยังมีชีวิตหรือว่าเพิ่นเสียไปแล้วครับผม
เลขเก้าสิบเพิ่นเสียไปแล้วค่ะเพิ่นเสียไปแล้วหลายปีแล้วเพิ่นประมาณใน
เสียไปแล้วคือกันเนาะ อืม
แปดสิบกว่าปี
เพิ่นเอาเอาบักพร้าวมาให้แม่จอย
ค่ะเพิ่นเอาบักพร้าวมาให้ เอาบักพร้าวสองลูกบาดนี้โอ้ย ลูกนี่พากินก่อนหน้า
ค่ะแม่
ก็พากิน พากินบักพร้าวลูกนั้น
ครับ
ฉันก็กิน แต่ว่าเดียวลูกเดียว อ้าวบานก็มาแปลเองเด้บาดนี้ เพราะว่าแม่เฮาก็เป็นคนแก่เว้ากับเอื้อยเด้เว้ากับเอื้อยเอื้อยผู้ใหญ่ข้อยนั่นว่า
ครับ
อันแม่เฮาก็อายุแก่แล้วเพิ่นก็ต้องเป็นเก้า แต่บักพร้าวนี่เป็นศูนย์ซะเนาะเอื้อยเนาะเว้ากัน
พอเหลือหน่วยเดียว พอหน่วยหนึ่งกินแล้ว
ค่ะ ค่ะ เดียวเดียวหนึ่งกินแล้วอันคือพาออกมาคือเป็นแนวกินแนวกลับ
อืม
คือกัน แต่ว่าก็ว่าอิหยังคือบ้านก็มาเว้ากันเด้กับแม่หวีกับพวกแม่วันนี่ล่ะ โอ้ยแม่เฮากับแม่โตคือบักพร้าวมาลูกเดียวกันเว้าอยู่เด้
เออเนาะ
ก็มาแก้ให้ยายผู้ใหญ่ฟังนั่นว่าโอ้ย แม่เฮาเอาบักพร้าวมาให้สองลูกแต่ว่าน้องมาผ่าผ่าแล้วมันคือเป็นแนวกินแนวอยากบ่มีน้ำเป็นแนวกับเป็นกับข้าวเด้ ก็กินอืม
เอาสรุปบัดนี้
สรุปบาดนี้คือหมาย
สรุปบัดนี้ก็คืองวดนี้แม่จ้อยสิมักตัวใดระหว่างฝันในความฝันที่ว่าเห็นคุณได้คุยกันกับผีเอื้อยบอกง่ายๆซะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
แม่
ครับผมแต่แปลว่าเขียบเพิ่นมา
ค่ะเออ
มีอยู่สี่หาหน่วย แต่ว่าหน่วยหนึ่งนั่นจะเป็นหน่วยดีแม่นบ่ครับผม
แม่น ค่ะเดียวหน่วยเดียวเป็นหน่วยดีหน่วยมื้อนั้นแตก
อ๋อสี่หน่วยหาหน่วยนั่นสามสี่หน่วยนั่นจะเป็นหน่วยที่มันกินบ่ได้
แม่น
อืมก็เลยเอาเงินให้เพิ่น
ก็ได้เอาเงินให้ยายว่าเอาสี่สิบบาทหรือเอาห้าสิบบาทก็เอาเด้อยายเด้อบอกแค่นี้
สรุปแล้วงวดนี้แม่จอยมักตัวใด
ศูนย์ห้า
มักศูนย์หาเนาะ
มักศูนย์ห้า
แม่จอยเพิ่นก็ชุดคิดหน่อยหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์สี่เฮานี่ล่ะซื้อถัดๆไปนะคันคือยายซื้อๆนะ
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
เพราะว่าจะมีทั้งศูนย์สี่ศูนย์ห้าล่ะก็เป็นอายุของพี่สาวนำ
แม่นเพราะว่าสิเอาเงินให้คุณยายคนนั้นว่า เอาสี่สิบหรือจะเอาห้าสิบยายข้อยให้เจ้า
ครับผมครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะ
แม่จอยขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะจ้ะ
ที่แบ่งปันความฝันดีๆเด็ดๆให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
ให้มันเป็นตัวที่จะถือเนาะที่แม่จอยเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่เนาะ
จ้ะ อืม
แต่ว่าพอเที่ยงว่าเลขมันบ่หลายตัวครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับควรต้องซื้อสักสองชุดละครับผม
ค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่ว่าท่านใดจะมักเป็นเลขอายุของผู้เสียชีวิตไปครับบ่ว่ากันครับก็ข้าพเจ้าก็จะบอกไว้ก็คือหกสิบห้า หกสิบหก
ค่ะ
ก็มีอยู่ซ้ำนี่ครับผมแต่ว่าเลขที่แม่จ้อยเว้านี่ก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ค่ะ อืม
เอาเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึงครับผมแม่ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
จ้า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 
ตัวเลขก็มีของเฮาเขียนสมมุติ
จ้า เจริญเจริญลูก
ให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งครับผม
สวย
ค่ะแม่
สวยยิ่งๆนะลูกนะ
ผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่จอยเนาะครับผมเนาะใครชื่นชอบก็ลองเอาสมุดปากกามาจดไปเบิ่งแล้วไปแคปหน้าจอยเบิ่งครับผมเลขบ่หลายตัวครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าอายุของพี่สาวนั่นก็คือ หกสิบห้าย่างหกสิบหกแม่จอยว่าแต่ว่าตัวที่แม่จอยชื่นชอบก็คือห้าศูนย์เนาะครับผมเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าเอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับบ่ว่าจะซื้อสี่ศูนย์ห้าศูนย์หรือว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้าให้ถูกตรงๆเนาะครับผมเนาะอันสุดท้ายในประเทืองกะ จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพระเทือง channel นำสตาร์ด้า channel และไอสตาร์ channel นะครับผมเนาะฝากทุกท่านฝากทุกช่องให้ทุกคนมันๆเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ